วันนี้เราจะมาติดตั้งนะครับ แอร์ไมโครบัสไว้ด้านหลังสำหรับ Toyota นะครับ Hiace All New ตัวใหม่นะครับ อันนี้ หลังคาเขา ตำแหน่งช่องแอร์นี้จะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแอร์เราจะย้ายมาไว้ข้างหลัง ปกติแอร์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะ หลังจากที่เราย้ายแอร์ไปข้างหลังนะครับมันก็มีการเพิ่มนะสาย นะครับ สายท่อน้ำยาแอร์ราง นะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันนะครับก็คือ อันนี้คือตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ อันนี้คือท่อลมนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา รื้อหลังคาลงนะครับเราเอาไมโครบัสขึ้นนะครับ นะอันนี้เร็วไปหน่อยนึง ตู้แอร์เขารื้อออกไปแล้วนะครับ นะเวลาที่เรารื้อลงมาปุ๊บนะครับ เราใส่ช่องลมนะครับอันนี้ รางแอร์นะครับในขณะที่เราถอดออกแล้วเนี่ย ฉนวนกันความร้อนนะของตัวรถเขาจะไม่มีมาเลยนะครับอันนี้นะ เรามาติดเพิ่มนะครับใส่ไปเลยครับ พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้รื้อลงมานะครับ นี่นะครับอันนี้คือสายไฟเก่านะครับ ท่อแอร์เขาก็จะลงตรงนี้นะครับแต่อันนี้เราย้ายไปไว้ข้างหลัง นะครับอันนี้ฉนวนกันความร้อนเราติดหมดเลยนะครับจากหน้าถึงหลังเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นตู้ไมโครบัส วางใส่ราง เดินสายเดินท่อน้ำทิ้ง ติดฉนวนกันความร้อน ซึ่งขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง มีคนหิวข้าวแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะถ่ายต่อ ก่อนที่จะโดนด่ามากไปกว่านี้ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แอร์ไมโครบัสไว้ข้างหลังสำหรับรถ All New นะฮะ ไฮเอ็ด All New หลังคาเดิม นะครับใส่ รางแอร์ นะครับ
วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้
เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ